รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีครับบ้านจากจ้าเชิญจ้า เชิญเลย บ้านจากไล่เลียวไล่เลียว ครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ตลาดจีนบ้านชากแง้วนะครับซึ่งเปิดทุกวันเสาร์นะฮะสามโมงเย็นถึงสามทุ่มนะวันนี้เราก็นั่งรอพิธีกรสาวนะว่าว่าเมื่อไหร่จะมาสักที อ้าวหันไปเห็นพอมาพอดีเลยอ้าวมาพอดีเลยนะน้องเอ็มนะเนี่ยพิธีกรสาวน้องเอ็มน้องเอ็มเป็นไงครับตลาดจีนเป็นไงบ้าง
อืม อาหารอร่อยค่ะ
อาหารอร่อยใช่ไหมแล้วก็ราคาไม่แพงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วว่าน้องเอ็มมาทุกเสาร์ไหม
มาทุกเสาร์เลยค่ะ
แล้วอะไรที่อร่อยที่สุดนอกจากบ๊ะจ่างแล้ว
อืม หมูสะเต๊ะค่ะอืม
หมูสะเต๊ะอ่าหมูสะเต๊ะแล้วก็บ๊ะจ่างใช่ไหมหมั่นโถก็อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าตลาดจีนเนี่ยมันจะอยู่ยืนอยู่ยงไปอีกอีกนานไหม
อีกนานค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะใช่
คนเยอะมากเพราะมันติดอ่าเป็นหนึ่งในตลาดบกของประเทศไทยนะ
ค่ะ
สิบสิบตลาดบกแล้วก็สิบตลาดน้ำตลาดจีนนี่ติดหนึ่งในประเทศไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลยที่ยืนยืนยงอยู่ยงคงกระพันมาถึงทุกวันนี้เพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าให้ความร่วมมือกันอาหารการกินก็ไม่แพงนะครับที่ที่สำคัญชาวบ้านเนี่ยร่วมมือร่วมไม้กันนะครับเป็นดิบๆเลยไม่ไม่มีการเมคขึ้นมาบ้านใครบ้านมันแล้วก็อาหารนี่ทำร้อนๆขึ้นมาทำมาทานกันเลย ก็ขอเชิญชวนนะทุกวันเสาร์เวลา สามโมงเย็นถึงสามทุ่มก็มาเที่ยวกันใครที่ดูรายการทางช่องห้าแล้วก็ยินดีนะมาเที่ยวกันมากินบ๊ะจ่างอร่อยๆกันเอาวันนี้ก็จะพาไปกินขนมไทยโบราณนะซึ่งมาอยู่คู่กับตลาดจีนมามีขนมขี้หนูขนมหม้อแกงเปียกปูนขนมเต่านะมากมายเลยแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยอร่อยมีอะไรอร่อยบ้างจะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ที่ร้านจะเป็นขนมขี้หนูนะคะ จะขายวันหนึ่งสามถึงห้ากะละมังนะคะ
เออ
แล้วแต่ลูกค้านะคะ
อืมอืม วันนี้ที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือขนมขี้หนูนี่กะละมังที่กะละมังที่
ใช่ค่ะอันนี้กะละมังที่ห้าค่ะ
กะละมังที่ห้าแล้ว
ก็จะเหลือแล้ว
จะจะจะหมด
ประปราย
แล้วคนจะหมดแล้วแต่ว่าคนให้การต้อนรับดีตลาดเราจะมีช่วงไฮไลท์ก็คือประมาณทุ่มหนึ่ง
อืมอร่อยมากค่ะ อันนี้เป็น signature ของที่นี่เลยขายดีที่สุดแล้วค่ะ ลองมาชิมกันได้นะคะ
ขนมขี้หนูนี่ทานยังไงเพราะว่าต้องทานบีบกับใบตองใช่ไหมถึงจะอร่อยใช่ไหมแล้วก็ใส่มะพร้าวด้วยแล้วก็บีบเป็นก้อนๆนะมันจะได้ซึมซับกลิ่นใบตองความหอมของใบเตยแล้วก็กลิ่นขี้หนูกลิ่นมะพร้าวกินเปล่าๆอย่างนี้ไม่อร่อยนะต้องแบบกินแบบโบราณโบราณนะครับต้องบีบบีบเข้าไปมีที่นี่ที่เดียวนะตลาดจีนบ้านชากแง้วน้องเอ็มกินแล้วรู้สึกไงบ้าง
อืมหวานอร่อยค่ะไม่หวานมากค่ะพอดีค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม ใช่เนี่ยเอาวันนี้เราก็พามาชิมน้ำเต้าหู้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานของตลาดจีนบ้านชากแง้วนะครับน้ำเต้าหู้อะไรอาเอ็ม
เต้าหู้ในตำนานค่ะ เต้าหู้อาหมวยค่ะ
เอาหมวยใช่ไหมเต้าหู้นี่เอาเปิดมาคู่กับตลาดจีนเลยนะรสชาตินี่ต้องลองทานดูเอ็มลองทานดูก่อนนะเป็นยังไงอ่ะเอาหนูใส่ถ้วยให้หน่อยนึงสดๆเลย
เลยค่ะ
ออกหมดเลยขายดีมาก
หมดตั้งแต่เย็นเลยค่ะ ทั้งร้อนและเย็น
หมดเลยขายดีเลย
ตอนนี้เหลือนมสดแท้ๆ
อ่ะเอานมสดก็ได้นมสดก็ได้นะอ่ะนมสดเลยเออนมสดนะเป็นนมสด นมสดที่ทำใหม่ๆเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ นมวัวแท้ๆเลยค่ะ
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
นมวัวแท้ๆจริงๆค่ะ
ก็เดี๋ยวลองลองดู อาหมวยน้ำเต้าหู้นะตลาดจีนเปิดทุกวันเสาร์ใช่ไหมครับเอาก็เชิญมาเที่ยวกันนะแล้วก็ลองมาชิมกันเพื่อสุขภาพนะ
แต่นั้นเต้าหู้
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาชมร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อร่อยของช่างแอลนะคะ ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาเลยนะคะ แล้วเราก็อยู่กับเจ้าของร้านพอดีเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ อร่อยมากแล้วก็ราคาถูกนะคะ สะอาดแล้วก็ให้เยอะนะคะ
จานเท่าไหร่จานเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
หกสิบบาทหมดเลยครับทุกอย่าง
ธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาทุกอย่างครับ
เรามีความรู้สึกไงว่าเกี่ยวกับคนให้การต้อนรับมากเพราะก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยใช่ไหม
ก็ก็คงจะเป็นงั้นนะ
เป็นไฮไลท์ของทางการตลาดจีนด้วยนะร้านนี้ที่นั่งทำเลดีมากเลยแล้วก๋วยเตี๋ยวก็ราคาไม่แพงแล้วเปิดวันไหนบ้างเปิดวันไหนบ้าง
ตอนนี้เปิดวันเสาร์วันเดียวอยู่ครับเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าจะเปิดทุกวันครับ
วันเสาร์ อ๋อจะเพิ่มทุกวันเลย
ใช่ครับ เป็นเดือนหน้าครับ
ใช่ก็เชิญมามาชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะมาลองชิมดูก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ว่าเมืองชลว่าอร่อยอร่อยมาลองชิมที่นี่ดูนะครับตลาดจีนบ้านชากแง้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดบาเลของนายวุฒินะครับหอเจี๊ยหอเจี๊ยหอเจี๊ยอังมินบอกหอเจี๊ยหอเจี๊ย
ครับ
หอเจียหอเจียค่ะ
หอเจี๊ยหอเจี๊ยเฮ้โอเค
อ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าอันนี้
อ๋อ อันนี้เป็นกิจกรรม
คืออะไร
อ่าให้เจ๊เล่าเลย
ทางการท่องเที่ยวนะคะ ของชุมชนเรา เราเรียกว่า กิจกรรมหน้ากากงิ้วนะคะ เราก็จะมีสองแบบ อันนี้นะคะจะเป็นแบบปูนปลาสเตอร์ อันนี้จริงๆที่เราทำอันเล็กเพราะว่าเรามีสองแบบใช่ไหมคะ มีเล็กกับใหญ่ นะคะ แต่อันใหญ่เนี่ยมันใช้เวลานานมาก ประมาณสองชั่วโมง เราก็เลยมาทำอันเล็กๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจ แล้วก็น้องๆหนูๆกิจกรรมเนี่ยต่างชาติชอบมากเลย เป็นกิจกรรมที่สื่อถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมของคนจีนนะคะ งานงิ้วเป็นงานมงคลของคนจีน ทุกๆชุมชนที่เป็นชุมชนจีนก็มักจะมีงานประจำปีของตัวเองนะคะ ในบ้านเราเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน เอ่อ เราก็ไม่ ไม่มีอะไรมากนอกจากข้าวของเครื่องใช้ที่การดำรงชีวิตในประมาณสัก หกเจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยชุมชนอย่างเราเนี่ยเขาดำรงชีวิตมีวิถีชีวิตยังไงข้าวของเครื่องใช้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ สนุกมากค่ะ มาเที่ยวที่นี่นะคะ ได้รู้วัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วอาหารก็อร่อยถูกดีมากค่ะ
ค่ะ
เชิญชวนนะคะ
ที่นี่นะคะเราพยายามรณรงค์ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยทำอาหารใส่ใจให้สะอาดให้สดนะคะราคาก็ให้เหมาะสมให้คนที่เดินทางไกลมาเที่ยวแล้วเนี่ยทานแล้วไม่เสียดายเงินนะไม่เสียสุขภาพด้วยนะคะเราเปิดตลาดทุกวันเสาร์นะคะบ่ายสามโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะลองมาเที่ยวกันนะคะมาพัทยานะคะก็มีบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านได้เที่ยวกันค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะหมูสะเต๊ะน่ากินมากเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆร้านเปาอุ่ยนะคะ ตรงข้ามร้านเปาอุ่ยมานั่งมาชิมกันได้นะคะ ตรงนี้
หัวไชเท้าทอดแล้วก็เผือกทอดอ้าวพอดีมาเจอเจ้าของร้านพอดีเลยอ้าว เอาของไม้ของไม้หน่อยของไม้หน่อยจะเจอเจ้าของร้านพอดีเลยอ้าวผมเชียงเนี่ยรสรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับ
แล้วก็ราคาแพงไหมครับ
แพงครับ
แพง แล้วใครจะมาซื้อก็ราคาราคาแพง
มันเปล่ามันเปล่า
ดิฉันนางสาวกนกวรรณวรรณเจริญนะคะ วันนี้ได้นำน้องๆนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลห้วยใหญ่นะคะ เข้ามาร่วมในการแสดงนะคะ ในชุด
มหัศจรรย์สีสันไทยจีนโบราณค่ะ เชิญชวนนะคะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ มาเที่ยวตลาดจีนโบราณบ้านหนองชากแง้วของเรานะคะ และก็จะมีกิจกรรมโชว์ของน้องๆ และก็มีอาหารที่อร่อยนะคะ
ขอเชิญนักท่องเที่ยวหรือว่า พวกที่อยู่ทางบ้านได้ยินรายการนี้แล้วก็เชิญมาเที่ยวที่ตลาดชากแง้วได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นที่เที่ยวครั้งสมัยเก่า สมัยเก่าตอนนี้เราปรับปรุงใหม่
ก็เชิญนะครับเพราะว่าเป็นตลาดที่เหลือน้อยนะผมว่านะไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเป็นมีเอกลักษณ์แบบเป็นของตัวเองแบบนี้นะครับ โอเคครับ